ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมา up skill ด้วยการเพิ่มระยะจากระยะเท่านี้เป็นเท่านี้กับหัวไม้หนึ่งหรือว่า driver นั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกว่าปกติแล้วนะคะ หวานตี driver ระยะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ และสายแก้ปัญหาด้วยเงินอย่างเรานะคะ ก็นี่เลยค่ะ ซื้อ driver ใหม่ไปเลยจ้า ซึ่งไม่ต้องสืบเลยนะคะ ว่าโดนป้ายยามาจากใครนี่เลยค่ะ โปรของเราเอง
บอกแล้วอันเนี้ยทีเด็ดนะ
เห็นระยะเพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะ ถึงขั้นต้องเดินไปหยิบกล้องมาถ่ายกันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ นี่ได้ร้อยเก้าสิบสามเลยนะ
หลังจากที่ได้ลองตีไปนะคะ ก็โดนตกไปเลยเต็มๆค่ะสำหรับ LEBORN Grace และวัสดุที่เขาใช้ก็คือ เอส เอ ที สองศูนย์สี่หนึ่ง Beta Titanium
เออ
ซึ่งก็จะให้เสียงที่ใสแล้วก็แรงดีดที่สูงค่ะ น้ำหนักก็เบานะคะ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม มาพร้อมก้านที่มีสีสันสดใส ตีลอยง่าย spin ต่ำ ตกแล้วก็วิ่งปรู๊ดเลยทีเดียวค่ะ แถมเขายังใส่เทคโนโลยีชดเชยความผิดพลาดนะคะ ทำให้ driver เนี่ยตีง่ายแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามาตีที่สนามจริงแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ต้องขอบคุณ LEBORN เลยค่ะ ที่ทำให้การออกรอบของหวานสนุกมากขึ้น ถ้าใครสนใจก็ไปหาตามกันได้เลยนะคะ